สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูปัญหาเกี่ยวกับเรื่องซีลเพลาตั้งและซีลล้อหน้ารั่วนะครับ เคสนี้คันนี้จะเป็นไทซัน KM4544 นะครับ ลูกค้าเนี่ยเบื้องต้นแจ้งเข้ามาว่า ซีลรั่วบ่อยมาก ล้อหน้าเอยเพลาตั้งเอยเนี่ยรั่วบ่อยทีนี้ พอมาวิเคราะห์หรือวิเคราะห์ดูเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าลูกปืนตับเนี้ยตรงดุมเนี่ย ดุมล้อหน้าเนี่ยมันแตกหนึ่งตับแล้วก็มาเจอเพลาข้างเนี้ย นะครับ เป็นรอยคอดตรงหน้าซิลเนี่ยแล้วก็เป็นสนิมก็คือคาดว่าข้างเนี้ยน่าจะน้ำเข้าแล้วก็ลูกปืนแตก นะครับส่วนข้างนี้ยังดีอยู่ข้างนี้หน้าซิล เรียบไม่มีรอยเลยแล้วก็ตรงลูกปืนเนี่ยยังแน่นอยู่ แล้วก็เช็คพวกเฟือง ขับล้อตัวใหญ่ก็ปกติ นี้เราก็จะมาดูจุดหนึ่งที่ เห็นปัญหานะครับคือ เพลาตั้งเนี่ยข้างหนึ่งมีรอยเชื่อม น่าจะหักหรือยังไงเนี่ยนะครับ แล้วก็มีรอยเสียดสีทั้งอันเลยข้างนี้ก็เป็น มีรอยเสียดสีนะครับส่วนเฟืองเพลาตั้งตัวล่างตัวบนเนี่ยลองดูแล้วไม่หลวมนะครับใช้ได้ โอเค แล้วก็ลูกปืนตรงฝาเพลาตั้งเนี่ยตัวล่างเนี่ยก็ไม่หลวมก็ใช้ได้ ลูกปืนตับใหญ่2ตับนี้ก็ใช้ได้นะครับทีนี้ จากการที่เราเห็นรอยที่เพลาตั้งเนี่ยนะครับ เราก็จะมาดูตรงเสื้อเพลาตั้ง เราก็จะเห็นเนี่ยนะครับ ข้างในเนี่ยมันเป็นรอยเสียดสีเนี่ยชัดเจน ทีนี้เรามาดูว่าเพลาตั้งเนี่ยมันอยู่ในนี้นะครับ การที่มันจะเสียดสีกันได้เนี่ยคือหนึ่ง เสื้อมันขยับ มันก็จะเสียดสีกันได้หรือว่าตัวเพลามันขยับ หรือว่ามันเป็นทั้งสองอย่างคือถ้าเพลามันจะขยับได้เนี่ยคือลูกปืนที่ประคองบนล่างเนี่ย ลูกปืนมันจะต้องหลวม ทีนี้มันอาจจะทั้งสองอย่างร่วมกันแต่สาเหตุที่ เสื้อเนี่ยมันจะขยับไปโดนเพลาเนี่ย มันจะมาจากอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราลองมาดูครับ หนึ่ง หน้าแปลนตัวนี้นะครับที่อัดเข้ากับคานหน้าเนี่ยน็อต6ตัวเนี่ย สาเหตุที่จะทำให้เสื้อตัวนี้ขยับได้ก็คือ อัดน็อต6ตัวนี้ไม่แน่น หรือว่าเกลียวมันไม่ดี อัดแน่นไม่ได้นะครับหรือว่าเราเผลอหรือว่ามันคายเนี่ยอะไรสาเหตุพวกนี้จะทำให้ตัวนี้เสื้อเพลาตั้งเนี่ย มันขยับได้ให้ตัวได้นะครับนี่คือสาเหตุแรกสาเหตุที่2คือตัวเนี้ย บางที่จะเรียกอาร์มบังคับเลี้ยวแขนบังคับเลี้ยวหรือว่าเรียกมือลิงอะไรอย่างเงี้ยครับ ทีเนี้ยตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่ เนี่ยครับมันจะอัดเข้ากับตัวนี้ นะครับตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยอัดเข้าพออัดเข้าเสร็จปุ๊บจุกตรงนี้ก็จะ สวมอยู่ด้านบนนะครับ ทีเนี้ยตัวเนี้ย เนี่ยมันหลวมครับ มัน พอหลวมเนี่ยมันก็จะให้ตัวได้อย่างเงี้ยครับ ข้างนี้ก็หลวม เนี่ยครับ มันหลวม พอหลวมแล้วมันให้ตัวได้แล้วเนี่ย หลวม มันก็จะทำให้ชุดเสื้อเพลาตั้งเนี่ยครับ มันขยับได้มันให้ตัวได้คือหรือบางทีศัพท์ช่างเขาเรียกว่ามันลุนได้พอมันลุนได้มันก็จะทำให้ เพลาที่อยู่ข้างในเนี่ย มันมาเสียดสีกับเสื้อเป็นรอย แล้วไอ้สาเหตุที่มันขยับได้นี่แหละครับ มันจะทำให้ซีลเพลาตั้งรั่ว ต่อให้เราเปลี่ยนซีลเปลี่ยนลูกปืนเข้าไปใหม่ สุดท้ายถ้า ปัญหาเล็กๆน้อยๆพวกนี้การอัดน็อตไม่แน่นพวก อาร์มบังคับเลี้ยวตัวนี้หลวมเนี่ย มันก็จะทำให้รั่วอีกใช้งานไปสักพักหนึ่งมันก็รั่วอีก นี่แหละครับคือสาเหตุหลักๆที่ทำไมเปลี่ยนซีลแล้วเปลี่ยนลูกปืนแล้วมันยังกลับมารั่วอีก บ่อยๆก็เนี่ยครับ1อัดน็อตไม่แน่น2ตัวนี้ อาร์มบังคับเลี้ยวเนี่ยหลวมทีนี้ปัญหาก็คือเดี๋ยวผมจะแก้ด้วยการที่ผมจะไล่ ตาบเกลียวใหม่หมดเลยทั้งสองข้าง แล้วก็เปลี่ยนน็อตแล้วพอตอนไปประกอบเนี่ยต้องอัดให้แน่น ตัวนี้จะคว้านตีปอก ให้มันแน่นเหมือนเดิมทั้งสองข้างนะครับ ลูกปืนที่แตกเปลี่ยน ตับไหนใช้ได้ ก็ใช้ตับเก่าส่วนล้อข้างนี้เปลี่ยนแค่ซีลครับเพราะลูกปืนยังดีอยู่หน้าซีลยังดีเลยส่วนข้างที่มีรอยเนี่ย ผมจะขัดถ้าขัดแล้วมันยังเป็นร่องอยู่เพราะถ้าเป็นร่องใส่ซีลเข้าไปก็มีโอกาสรั่วเหมือนเดิม อาจจะต้องขึ้นแท่นกลึงเช็ดเบาๆ เช็ดแผ่วๆถ้ามันเป็นร่องไม่ลึกนะครับแต่เท่าที่ดูเนี่ย น่าจะขัดหายเป็นร่องนิดหน่อย แล้วก็ข้างนี้ต้องเปลี่ยนลูกปืนเพราะลูกปืนแตก แล้วก็โดยรวมก็ทั้งหมดก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับอาการน่าจะจบและยิ่งถ้าเกิดบวกกับการดูแลหลังการใช้งานดีเราหมั่นล้างทำความสะอาดเช็คน้ำมันเช็คจระบีเนี่ยนะครับยังไงก็ทนแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ